สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งครับ มาพบกับรายการของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้บอกเลยนะฮะ ไม่มีโมเดลอะไรมารีวิวนะครับ แต่วันนี้จะเป็น EP พิเศษนะครับ เอาเป็น หัวข้อที่แบบสบายๆอ่ะ อาจจะพาไปเที่ยวร้านโมเดล อาจจะเอาข่าวสารเกี่ยวกับวงการโมเดลมาเล่าสู่กันฟัง เอาข่าวของโมเดลที่ออกใหม่มาบอกกันอะไรเงี้ยครับ หรือเอาพวกเทคนิคเกี่ยวกับ โมเดลมาแนะนำอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็น เรื่องเกี่ยวกับ EP พิเศษที่ทำนะครับ สำหรับวันนี้ EP พิเศษวันนี้ ก็จะมาพูดถึง ด้วยถึงทุกวันนี้ครับ วงการโมเดลมันค่อนข้างจะ กลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับ เริ่มมีคนสนใจเกี่ยวกับงานพลาสติกโมเดลเนี่ยค่อนข้างมาก นะฮะ หน้าใหม่ๆมากขึ้น แล้วพอมีคนที่สนใจใหม่ๆเข้ามาเนี่ย เขาก็จะมีคำถามกัน ซึ่งผมอาจจะไปเห็นในหลายๆเพจ ที่เกี่ยวกับโมเดลเนี่ยฮะ เขาจะไปทิ้งคำถามกันไว้อะไรเงี้ย วันนี้ EP เนี้ยก็เลยขอรวบรวมคำถามที่พบเห็นในเพจ มาตอบ ใน เอาว่ามันเป็นไม่ใช่ทางการนะตอบในรูปแบบในความเข้าใจของผมอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะไม่ทางการนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแนะนำเกี่ยวกับ อุปกรณ์เบื้องต้นพื้นฐานที่คนเริ่มสนใจงานพลาสติกโมเดลใหม่ๆควรจะมี แล้วก็มันใช้งานยังไงอะไรเงี้ยนะครับ เหมือนกันก็ไม่ได้เป็นทางการเหมือนกัน นะฮะ เอาว่ามันมาจากประสบการณ์ที่เราทำอะไรประมาณนี้นะครับ ผิดถูกไม่รู้ดูกันก่อน แล้วก็ใครมีคอมเมนต์อะไร แนะนำติชมก็ว่ากันไปนะฮะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปขอเริ่มในส่วนของคำถามที่ พบเห็น ในเพจก่อนแล้วกัน ขอตอบจากความรู้สึกนะครับ เริ่มจากสิ่งที่เราชอบครับ เพราะว่า ถ้าเราชอบเครื่องบินเราก็ไปต่อเครื่องบิน ชอบรถถังเราก็หารถถังมาต่ออะไรเงี้ยครับ แต่อันเนี้ยมันสำหรับคนที่เขารู้แนวทางอยู่แล้วว่าเขาชอบอะไร อันเนี้ยไม่ยาก นะครับ แต่มันก็จะมีคนที่เข้ามาสนใจใหม่ๆเนี่ยบางคน เฮ้ยคันหู คันหูไม่รู้เป็นอะไร ก็จะมี <laughs> ก็เสียเอง ก็จะมีคนที่สนใจใหม่ๆเนี่ยบางคนที่เขาไม่รู้ว่าเขาชอบอะไร เขาชอบงานโมเดลประเภทไหน ซึ่งอันเนี้ยผมจะแนะนำว่าก็ สนใจแบบไหน หรือถ้าไม่รู้ว่าเราสนใจแบบไหน ตอบมันทุกแบบเลย เราอาจจะใช้เวลากับมันสักเล็กน้อยครับ อาทิตย์นี้ต่อเครื่องบิน อาทิตย์นี้ต่อรถถัง ทำเงี้ยสักพักหนึ่งเราก็จะเริ่มรู้ว่าเราอะชอบ เครื่องบิน รถถัง เรือ figure เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเราชอบแบบไหน หลังจากที่เรารู้ตัวแล้วว่าเราชอบแบบไหน เราก็จะมุ่งไปทำในโมเดลที่เราชอบแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนที่เขาถามว่าจะเริ่มจากสเกลอะไรดี ก็เหมือนคำตอบตะกี้เลย บางคน ชอบเครื่องบินรุ่นนี้ แต่มันไม่มี 72 เป็น 48 ก็ต้องหาสเกล 48 มาทำ ถ้าบางคนอาจจะเริ่มจากเล็กๆ ง่ายๆ 72 อะไรพวกนี้ครับ ก็มันไม่ถูกไม่ผิดเนาะ มันเป็นความชอบนะ เราเริ่มจากสิ่งที่เราชอบ ผมว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิดหรอก แต่ถ้าหลักการจริงๆ เขาก็คงอยากจะให้เริ่มจากเล็กๆไปหาใหญ่ จากน้อยๆไปหามากอะไรเงี้ยนะครับ อันนั้นคือตามหลักการ แต่ถ้าสำหรับตัวผมเองคืออยากให้เริ่มจากสิ่งที่เราชอบ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนสเกลอะไร เริ่มจากสิ่งที่เราชอบนะครับ แต่แนะไว้อย่างหนึ่ง งานชิ้นแรกอย่าเพิ่งใช้ของแพง เพราะว่าเวลาพังมันจะผิดหวังกับงานชิ้นแรก อย่าคาดหวังว่ามันจะออกมาสวย มันมีแหละคนที่สามารถทำงานชิ้นแรกแล้วออกมาสวยมันมีครับ แต่ก็ไม่อยากให้คาดหวังว่างานชิ้นแรกแล้วฉันทำมาแล้วมันจะเหมือนแบบคนอื่นสวยงามถูกใจอะไรเงี้ยครับ ไม่อยากให้คาดหวังกันนะครับ เพราะว่าถ้าทำมาแล้วมันไม่สวยแบบที่เราตั้งใจเนี่ย มันจะเฟล แล้วมันจะ ถอดใจไม่อยากทำต่อ เนี่ยครับ ก็คือข้อแรกนะ ไม่รู้จะตอบถูกใจหรือเปล่านะ สำหรับคำตอบนะครับ ถ้า คุณอยู่ในกรุงเทพเนี่ย มันหาไม่ยากครับ มีร้านโมเดลเปิดอยู่หลายร้าน หรือสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะ ใน Lazada อะไรช้อปปิ้งก็มี แล้วก็มีเว็บไซต์อีกมากมาย แต่ถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย ต่างจังหวัดอาจจะหายากสัก นิดนึง จังหวัดใหญ่ๆมีนะ เชียงใหม่ มี ระยอง จันทบุรีเหมือนจะมี อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย แนะนำว่าซื้อออนไลน์ละกัน ร้านโมเดลหลายๆร้านในกรุงเทพเนี่ย เขามีเพจ เขามีเว็บไซต์ สามารถไปติดต่อเขาซื้อออนไลน์กับเขาได้นะครับ หรือสั่งใน Lazada Shopee อย่างที่บอกตะกี้ก็ได้ อันนี้สำหรับต่างจังหวัดนะ แต่สำหรับคนในกรุงเทพเนี่ยสบาย มีหลายร้านเลย แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเป็นว่าอนาคตอ่ะ เดี๋ยวจะ พยายามรวบรวมร้านโมเดล ถ้าทำได้นะ ทั่วประเทศเลย แต่เอาเป็นงานพลาสติกโมเดลอย่างเดียวนะ ไม่เอาพวกกันดั้มพวกอะไรพวกนั้นนะ อันนั้นเขาเยอะ <laughs> เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ ขอเอาเป็นงานพลาสติกโมเดลเดียวว่า ในประเทศไทยอ่ะมีที่ไหนบ้าง มีเว็บออนไลน์ที่ไหนบ้าง อะไรประมาณนี้ แต่ขอเป็นอนาคตนะ ขอไปหาข้อมูลก่อน สำหรับข้อ2ก็ผ่านไปนะครับ ขอแบ่งอย่างนี้แล้วกันนะสำหรับเรื่องความว่าโมเดลแต่ละแบบยากง่ายขนาดไหน จะบอกยังไงดีล่ะ ขึ้นชื่อว่าพลาสติกโมเดลครับ มันก็มีความยากง่ายอยู่ในตัวนะ ในแต่ละแบบ บางยี่ห้อเนี่ยก็ง่ายมากต่อเสร็จลงสีง่าย บางยี่ห้อเนี่ยก็จะมี detail ที่ค่อนข้างซับซ้อน แต่ถ้าจะพูดถึงประเภทของงานพลาสติกโมเดลที่มองว่ามันทำง่ายทำยาก ผมในส่วนตัวผมนะ ผมยกให้โมเดลเรือเนี่ยยาก แต่ก็ไม่ใช่ยากจนแบบมือใหม่ทำไม่ได้นะ ถ้าฝึกฝนคุณก็สามารถทำได้ แต่แค่โมเดลเรือชิ้นส่วนมันเล็ก <laughs> คุณต้องเพ่ง <laughs> ไอเราไม่ถนัดเพ่ง ผมจะชอบต่อพวกเครื่องบิน แล้วก็ชอบต่ออะไรที่มันแบบค่อนข้างจะใหญ่หน่อยอะไรเงี้ย แต่ก่อนจะชอบต่อรถถังแหละ แต่พอทำไปทำมาเรารู้สึกว่ามันเวลาทำแล้วเราไม่อินเท่ากับเครื่องบินแค่นั้นเอง สำหรับ คำถามนี้ไม่รู้จะตอบตรงหรือเปล่า แล้วมาอีกอันหนึ่งโมเดลเครื่องบินยี่ห้อไหนต่อแล้วลงตัวมากกว่ากัน อันนี้คนถามน่าจะเป็นสายที่ชอบเครื่องบิน จะบอกยังไงดีล่ะว่า ต่อลงตัวมากกว่ากัน มันแต่ละแบบมันก็มีความลงตัวไม่ลงตัว แตกต่างกันนะครับ เทพๆอย่างทามิยาก็ยังมีบางตัวที่ไม่ลงตัว ยี่ห้อบางยี่ห้อที่ดูแล้วแบบ ไม่น่าเชื่อว่าจะดีดันดีก็มี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ถ้าจะไล่ยี่ห้อจริงๆ เอาแบบ สรุปกันมาแล้วนะ ยี่ห้อที่ ของเครื่องบินนะ ยี่ห้อที่ต่อแล้วค่อนข้างลงตัว การแก้ไขปัญหาค่อนข้างน้อยเนี่ย ก็คงเป็นทามิยาครับ ยิ่งไอ้พวกโมเดลออกใหม่ๆของทามิยาหลังๆมาเนี่ย การซ่อนแบบรอยต่อกันอะไรพวกนี้เขาค่อนข้างจะออกแบบมาดีทีเดียว แต่ก็จะแลกมาด้วยราคาที่มันสูงขึ้น กลับกัน โมเดลราคาถูกๆ อย่าง Academy ไอ้พวก Academy Scale 1:72 พวกเนี้ย ไอ้พวกเนี้ยจะบอกให้นะ มือใหม่เนี่ย ผมแนะนำเลยให้หามาต่อ เพราะว่า มัน ราคาถูกอย่างหนึ่งแหละ แล้วก็รายละเอียดมันไม่เยอะ แต่การต่อมันเนี่ย หลายๆตัวต่อแล้วโอเค ต่อแล้วสวย อันนี้แนะนำ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคำถามในส่วนหลังเนี่ยครับ ว่ายี่ห้อไหนต่อแล้วลงตัวมากกว่ากัน ถ้าเอาแบบเทพๆเลยก็ทามิยา แล้วก็จะมีไล่หลั่นลดหลั่นกันไปพวก หลายๆยี่ห้ออ่ะหลังๆ แต่จริงๆโมเดลหลังๆ ยุคหลังๆนี้ก็งานประกอบค่อนข้างลงตัวนะ เพราะเขาใช้คอมพิวเตอร์ในการออกแบบแล้ว แต่ถ้าจะยกให้เป็น The Best ก็คือทามิยา ถ้าจะอะไรที่ถูกแล้วลงตัวสำหรับมือใหม่ก็คงเป็น ฮาเซกาวะ Academy ประมาณนี้ ไม่รู้ข้อนี้ตอบถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่า <laughs> ตอบเองฉันงงเอง สำหรับ ข้อนี้นะครับ ต้องบอกไว้อย่าง ใน คนที่สนใจงานโมเดลใหม่ๆเนี่ย ก็จะมีน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่ยังทำงานอยู่ เอ้ย ที่ยังเรียนอยู่ ยังไม่มีรายได้เป็นของตัวเองเนี่ย ค่อนข้างเยอะ ก็เลย ไม่อยากให้เริ่มต้นด้วยกันแบบต้องลงทุนอะไรแพงๆมากอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เริ่มเล่นใหม่จะทาหรือพ่นดี ก็เอางี้ละกัน ถ้าคุณมีทุนเนี่ย อาจจะลองหัดพ่นด้วย Airbrush ก็ได้ ก็ลงทุนตูมเดียวครบเครื่องไปเลย อันนี้ในกรณีที่ตั้งใจจะเล่นแล้วจริงๆ ก็พ่นก็ได้ แต่ถ้าต้นทุนเราอาจจะยังไม่มาก เราอาจจะยังไม่รู้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบ ก็เริ่มจากการทาครับ การทาก็เป็นการฝึกพื้นฐานที่ดี หรือขยับขึ้นไปหน่อย ใช้สีสเปรย์ก็ได้ นะฮะ ก็เห็นหลายๆคนที่เป็นงานพู่กันทา แล้วก็งานออกมาเนี่ยสวย สวยไม่แพ้งาน airbrush เลย เห็นหลายคนอยู่นะครับ ยิ่งถ้าเราฝึกพื้นฐานให้มันแน่นเนี่ย ขั้นต่อไปอ่ะ เราก็จะยิ่งได้เปรียบ ก็นั่นแหละ ถ้าคุณมีทุน คุณตั้งใจจะเล่นงานพวกนี้ยาว จัด airbrush ไปเลย หัดพ่น airbrush ตั้งแต่แรกเลยก็ได้ แต่ถ้ายังไม่มีทุน ยังค้นหาตัวเองอยู่ ก็ลองหัดทาดูก่อน ทาแล้ว ฝีมือลงตัว ทา แล้วทำโมสักพักหนึ่งรู้สึกว่าเราจะไปต่อ ก็จัด airbrush เลย ประมาณนี้ครับ โอ้โห คำถามนี้ มันเยอะไหมเหรอ ก็เอาจริงๆ ขอแบ่งเป็นงี้ก่อนละกัน ถ้าตัวโมเดลเองเนี่ย มันก็แล้วแต่เราครับ เพราะมันมีตั้งแต่โมเดลราคาถูกยันราคาแพง อยู่ที่ว่าเราจะชอบแบบไหน บางคนอาจจะชอบ ราคาแพง ชุดแต่งพร้อม รายละเอียดดี แต่บางคนอาจจะเหมือนแค่ฝึกก็ซื้อแค่ 200-300 มาหัดฝึกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มันจะมีค่าใช้จ่ายในส่วนไหนอีกล่ะ ก็จะเป็นพวกสีกาวอุปกรณ์ อันนี้ก็ถ้าราคาตามท้องตลาดก็ หลัก 10 ยันหลักร้อยขึ้น หรือจนอัปเกรดขึ้นไป ถ้าคุณจะเป็นแบบ ทำแน่ๆแล้ว คุณแบบจะเข้าสู่ความเป็น professional แล้ว คุณจะเริ่มใช้ airbrush อันนี้ก็จะเริ่มแตะหลักพัน หรือ <laughs> จัดปั๊มลมดีๆ ก็อาจจะถึงหลักหมื่นก็ได้นะครับ อันนี้พูดในแง่ของส่วนอุปกรณ์กันนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ อุปกรณ์หลายๆชิ้น เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะว่าถ้าเรารักษาดีๆ ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ยาว กระทั่งกาวสีอุปกรณ์หรือน้ำยาบางตัวเนี่ย อาจจะกาวตัดทิ้งแล้วกัน เพราะกาวอาจจะใช้บ่อย แต่น้ำยาบางอย่างเนี่ย ขวดหนึ่งใช้ลืมก็มีนะครับ มันก็มีความคุ้มค่าอยู่ในตัวของมันเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถ้าเราเป็นคนทำงานแล้วมีรายได้ มันก็อาจจะไม่ลำบากเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นน้องๆนักเรียนที่ยังเรียนอยู่ยังไม่มีรายได้เป็นของตัวเอง อันนี้ก็ แนะนำว่านกน้อยทำรังแต่พอตัวครับ ค่อยๆ ขยับ ค่อยๆไอ้นี่ไป อย่ารีบ ก็ ให้มันสนุกกับงานโมเดลแหละ อย่าไปทำแล้วมันเครียด <sighs> ทำไมยิ่งตอบยิ่งเศร้าวะ <laughs> ต่อ อันนี้เหรอ ถ้าเป็นยุคนี้มันเป็นยุคของอินเทอร์เน็ต เนาะ ก็สามารถหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตได้ ใน Google มี ใน YouTube มี ศึกษาเทคนิคจากฝรั่งได้ หรือเราก็ดูในเพจ ที่เขาทำอะครับ เราสามารถศึกษางานเขาได้ หรือถ้าใจถึงหน่อยก็ถามเจ้าของงานเขาก็ได้ ถ้าคุณไปเจอ modeler ที่ แต่ส่วนใหญ่ modeler ใจดี <laughs> นะฮะ ไปถามเทคนิคเขาเถอะ ส่วนใหญ่เขาก็จะบอก เขาก็จะแนะนำ ยิ่งเดี๋ยวนี้นะ เป็นคนหน้าใหม่สนใจงานโมเดล เขาบอกหมดแหละ เขาไม่กักวิชากันแล้ว เพราะทุกวันนี้มัน วิชาหาง่ายนะฮะ ยกเว้นเทคนิคอะไรบางอย่างที่เป็นส่วนตัวเขาจริงๆ ก็อาจจะแบบไม่บอก แต่เชื่อเถอะ เทคนิคพื้นฐานบอกหมด เพราะว่าเราก็อยากให้วงการโต เหมือนกัน ถ้ามีคนมาถามผม ผมก็บอก <laughs> นะฮะ อันไหนตอบได้เราก็ตอบ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนคำถามที่หามานะครับ บอกไว้ก่อนนะ มันไม่ทางการ แล้วก็ บางคำถาม เอ้ย ไม่ใช่บางคำถาม บางคำตอบเนี่ย มันอาจจะไม่ เขาเรียกอะไรล่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเข้าใจหรือเปล่า เพราะบางทีตอบเองก็ยังงงเองว่าเราตอบไปถูกหรือเปล่า เอาเป็นว่าในส่วนนี้ถ้ามีใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์แนะนำกันมาได้ ติชมกันมาได้แล้วกันนะครับ เราจบในส่วนของเรื่องคำถามเนาะ เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของการแนะนำเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์การใช้งานคร่าวๆแต่ละชิ้นละกันว่ามันใช้งานอะไรยังไงบ้างนะครับ บอกไว้ก่อนนะ ไม่ได้บอกหมด เพราะว่า เอาที่เป็นแบบ standard พื้นฐานเริ่มต้นก่อน เพราะว่าถ้าบอกหมดทุกอย่างมันจะมีบางอย่างถึงขั้น advance เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็คร่าวๆพอประมาณนี้ ให้แบบพอคุณสนใจงานโมเดลคุณเริ่มไปซื้อของไปเตรียมของเนี่ย ให้คุณจะได้รู้ว่า อ๋อ คุณต้องเตรียมอะไรบ้าง คุณต้อง ใช้อะไรบ้าง ใช้ยังไงอะไรเงี้ย คร่าวๆประมาณนี้ดีกว่า ที่เหลือก็เดี๋ยวอนาคตข้างหน้า ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาแนะนำ อะไรต่อไปก็ว่ากันไปแล้วกันนะครับ ไปในส่วนของช่วงต่อไปเลยแล้วกัน เป็นไงบ้างครับสำหรับ สิ่งที่นำมาเสนอวันนี้ก็ไม่รู้จะถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่านะครับ และก็หวังว่าคน ที่เริ่มเล่นเริ่มสนใจเกี่ยวกับงานพลาสติกโมเดลเนี่ยคงจะได้ประโยชน์สำหรับคลิปนี้ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ใครมีคำถาม ใครมีข้อสงสัยหรือมีข้อแนะนำติชมกันมาได้นะ เหมือนเดิม คอมเมนต์มาได้เลย ถ้าเห็นคอมเมนต์ปุ๊บสะดวกตอบเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe รายการเราด้วยนะ เพื่อว่าเวลาถ้ามีตอนใหม่ๆมา คุณก็จะได้เห็นติดตามชมกันนะครับ สำหรับตอนหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร จะเป็น EP พิเศษอีกหรือเปล่า หรือจะมีโมเดลมารีวิว ต้องคอยชมครับ ไม่บอก สำหรับวันนี้คงก็จะขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ